สวัสดีในตอนเช้าที่อากาศหนาวเหน็บวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บผักสดๆจากสวนนะคะ แล้วก็ตัดแต่งเพื่อที่จะนำไปขายที่ตลาดนะคะ ช่วงเช้าๆมืดเลยนะคะของแต่ละวันเราและก็น้าของเรานะคะ ก็จะมาช่วยกันเก็บผักสดที่ตัวเองปลูกนะคะ ช่วยกันปลูกแล้วก็เก็บไปขายช่วยกันนะคะ รายได้จากการขายผักนะคะ ก็ไม่ได้มากมายค่ะ ก็หลักร้อยในแต่ละวัน แต่ว่านี่ก็คือความภูมิใจของเรานะคะ เราปลูกผักกินเองได้ และเหลือจากการกินเราก็นำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบปลูกผักหรือว่าทำการเกษตรเหมือนเรานะคะ ส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ค่ะ ถ้าชอบทำสวนกดติดตามเราไว้นะคะ บ้านนาสองร้อยล้านค่ะ มอบความสุขในการทำคลิปและก็ทำสวนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมันเปิด